ที่อยู่อย่างถูกต้อง ที่ มหาตมะคานธีลงเอาไว้ด้านบน เวลาที่เขียนอยู่ที่ใดครับ ผมว่าผมเขียนก็บอกบ้านผมบ้านเลขที่เท่าไหร่
ก่อน
ผมเห็นนะครับบางคู่พยายาม ซึ่งจะแสดงถึง
สวัสดีค่ะพี่มหาคานธี
สถานที่ที่ ข้อต่อไปครับ ข้อที่สิบวันที่มหาตมะคานธี ถูกลอบยิงเสียชีวิตที่เมือง เดลีขณะนั้นมหาตมะคานธีได้มีอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีอยากถามว่า มหาตมะคานธี เกิดพศอะไรพศนะครับพศอะไร
ไม่ ไม่ฟังฟัง เจ็บ
ข้อต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ในขณะที่เราเดินเข้าไปในบ้านของมหาตมะคานธีหรือพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง เราจะเห็นอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่หน้าบ้านก่อนเข้าไป จนถึงในบ้านซึ่งแสดงถึงความรักชาติการรักผลิตภัณฑ์ของประเทศเขา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เปรียบเสมือน คู่บ้านคู่เมืองของคนอินเดียนั้นคืออะไรครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้อต่อไปครับในประเทศอินเดียครับ ศาสนาประจำชาติที่มีคนนับถือมากที่สุดนั่นก็คือศาสนาฮินดูครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นศาสนาอิสลาม และก็ศาสนาพุทธ รวมถึงศาสนาเจนด้วยครับ เราได้พาไปวัดเจนที่หนึ่งนะครับซึ่งในนั้นมีองค์พระพุทธรูปอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ องค์ครับ ซึ่งล้วนแต่เป็นองค์ที่เป็นผู้ชายด้วยกันทั้งสิ้น แต่จะมีหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับที่เป็นผู้หญิง ซึ่ง หมายถึงเป็นมารดาของคนทั้งโลกที่นับถือในศาสนาเจนแห่งนี้ ถามว่า องค์พระพุทธรูปผู้หญิงชื่อว่าอะไรครับเราผ่านมาสิบสองข้อแล้วนะครับให้ทุกท่านประมวลความคิดให้ดีนะครับ เพราะว่ายี่สิบคะแนนแรกจากเก้าสิบคะแนนมีผลต่อการแข่งขันค่อนข้างมากทีเดียวครับข้อต่อไปครับประเทศอินเดียเป็นประเทศที่เคยอยู่ภายใต้การดูแลการปกครองของประเทศอังกฤษมาหลายร้อยปีทีเดียวในที่สุดประเทศอินเดียก็ได้รับเอกราชเป็นของตัวเองตั้งแต่วันที่เท่าไร เดือนอะไรและพศ เท่าใดครับ คำถามข้อต่อไปครับ พูดถึงเรื่องของตลาดบ้างครับ ตลาดที่ผมพาไปชมนั้นนะครับถือว่าเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดในมุมไบครับ สร้างมาตั้งแต่ในสมัย ที่อังกฤษนั้นได้เข้ามาดูแลประเทศอินเดียครับ ซึ่งสร้างมาแล้วนับร้อยปี สร้างครั้งแรก ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถามว่า ชื่อว่าตลาดอะไรครับ ข้อต่อไปครับสถานีรถไฟที่เก่าแก่ที่สุดในมุมไบ ชื่อว่า วี ที Station ชื่อเต็มๆว่าอะไรครับเพชรจ้า
Victoria.
จึงไม่ถามนะครับ ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่ออะไรครับ ข้อที่สิบหกครับเมืองมุมไบนะครับถือได้ว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของประเทศ เหมือนกับชื่อเก่าครับบอมเบย์ก็แปลว่าอ่าวที่ดีอ่าวที่สวยงามนั่นเอง แต่ในสมัยก่อนครับ เมืองบอมเบย์หรือเมืองมุมไบในปัจจุบันไม่ได้เป็นแผ่นดินแบบนี้ ประกอบด้วยเกาะด้วยกันทั้งสิ้นหลายเกาะทีเดียว ง่ายมากมีทั้งหมดกี่เกาะครับ คำถามข้อต่อไปครับ คำถามข้อที่สิบเจ็ดครับ สถานีรถไฟแห่งแรกมีความยาว ห้าสิบกิโลเมตรครับ ถือว่าเป็นสถานีแห่งแรก ในเอเชียนะครับ และก็เริ่มต้นจากที่มุมไบนี่แหละครับห้าสิบกิโลนี้ก่อสร้างเสร็จในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม วิ่งระหว่างเมืองมุมไบไปยังเมืองอะไรครับ ข้อต่อไปครับข้อที่สิบแปดนะครับ ในประเทศอินเดียนะครับมีจำนวนประชากร ประมาณร่วมๆ หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนครับ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากเป็นลำดับที่สองของโลก นอกจากว่าอาชีพต่างๆกิจกรรมต่างๆแล้วเรื่องกีฬาก็ไม่แพ้ใครครับกีฬาที่คนอินเดียชอบมากและเราจะเห็นอยู่ตลอดเวลาแต่มิใช่เป็น กีฬาประจำชาตินั้นคือกีฬาอะไรครับเพราะกีฬาประจำชาติของเขาจริงๆนั้นก็คือฮอกกี้ นะครับ แต่ว่าความนิยมจะสู้ กีฬาที่ผมกำลังถามนี้ไม่ได้ครับ ข้อต่อไปครับ คำถามข้อที่สิบเก้าครับเราเหลือเพียงแค่สองคำถามเท่านั้นครับ ข้อนี้นะครับผมว่าเป็นเรื่องปกติครับ ที่คุณเองจะต้องรู้ได้ด้วยตัวคุณเองครับ คุณจะไปไหน อยู่ที่ใดเราเดินทางมาประเทศอินเดียครับ เราอยู่ที่เมืองมุมไบ ถามว่า เมืองมุมไบอยู่ในรัฐอะไรครับ และก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายครับข้อที่ยี่สิบครับ ข้อนี้นะครับผมถือว่าเป็นข้อที่คุณจะต้องรู้จริงๆครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในความปลอดภัยนะครับเมื่อคุณเดินทางออกจากบ้าน ออกจากประเทศไทยครับ ถึงแม้ในปัจจุบันนะครับระบบการสื่อสารจะสะดวกสบาย สามารถจะโทรศัพท์เข้ามือถือกันได้ก็จริงครับ แต่ว่า เวลาที่เรามาอยู่ที่ต่างประเทศ เราอาจจะมีความจำเป็นให้คนทางบ้านโทรศัพท์มาหาเรา ที่ที่เป็นเบอร์ท้องถิ่นที่นี่ ที่เป็นที่พัก ประเทศไทยรหัสประเทศคือ หกหก ประเทศอินเดียรหัสประเทศคืออะไรครับข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบ ตอบได้เลยครับ และทั้งหมดที่ผ่านมาคือยี่สิบคำถามยี่สิบคะแนนแรกนะครับในการเดินทางของคุณกับ Voyager ครับ เราให้เวลาทบทวนอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับเผื่อใครจะแก้ไขคำถามหรือคำตอบ หรือต้องการที่จะแก้ไขตัวเองอย่างไรก็แล้วแต่ยังมีโอกาสครับ สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับทุกคนต้องวางปากกาครับ วางปากกาทุกท่านนะครับหมดสิทธิ์นะครับในการที่จะแก้ไขใดๆทั้งสิ้นครับ วางปากกานะครับแล้วผมขออนุญาตเดินเก็บ คำตอบนะครับตั้งแต่คู่แรกครับของน้องนุ๊กกับ น้องแหม่มครับ เรียบร้อยนะครับ ครับพี่พจน์ครับตั๊ก คู่ต่อไปครับ ใส่ลงไปเลยครับ และมาถึงนิวเคลียร์เพชรจ้าครับ หมดเวลาครับ เขียนชื่อ โอเค คำตอบของทุกท่านนะครับทั้งสี่คู่อยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยนะครับจะถูกปิดเอาไว้ไม่มีการเฉลยใดๆทั้งสิ้นในสัปดาห์นี้นะครับและจะล็อกกุญแจอย่างดีจนกว่าจะถึงสัปดาห์สุดท้ายครับจะนำออกมานับด้วยกันว่าใครจะได้คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้เครียดมากเลยอ่ะเป็นเรื่องที่แบบไม่น่าจะเอามา
ตอนแรก ตอนแรกคิดว่ามันจะยากนะครับไม่รู้ว่าจะยากอย่างนี้นะครับ เนี่ย
อะไรคะ
ไม่ใช่รังแคนะครับขี้เลื่อยลงมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ยนะครับ
พาสปอร์ตอะไรพาสปอร์ต
แต่ของผมเนี่ย
ถามเลขพาสปอร์ต
อาตะลุงแขกในขีดเรตระให้เขียนด้วยนะ number พาสปอร์ตที่ออกมาช้าให้เขียนแต่มันเยอะจำไม่ได้อยู่ดีเขียนไปแล้วรอบนึงพยายามนึก คิดไม่ออก
ที่เก่งไว้ประมาณยี่สิบข้อออกสองข้อ
ได้เลยเดก็ตีข้าวแบบลวกๆเลยนะ
ต้องเกินครึ่งแล้วเนาะ
ไอ้หมายเลขที่นั่งเราเนี่ย โบแน่สองคะแนนโทรศัพท์ตัดทิ้ง พาสปอร์ตของเราสองคนอีกหายโบไปแล้วหกคะแนน นะครับถุยๆไปสักประมาณสิบแต้ม
แล้วก็น่าจะพอดีน่าจะไม่ไม่ตกอ่ะ
สักครึ่งนึงอ่ะ
ครึ่งนึงอ่ะ
โอ้ยเจอเกมแรกเข้าไปก็มึนเหมือนกันนะ
เนาะ
คือมันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราเออคิดว่าเราแบบ มองข้ามไปหลายอย่าง
คือจริงๆอ่ะแผนของเราคือเราตอบไม่ได้เราก็จะทำเป็นตอบได้ เพื่อข่มขวัญทุกคนให้เกรงกลัวเรา
แต่จริงๆอ่ะสิบแปดเอ้ยยี่สิบข้อตอบได้สิบแปดข้อนะคะ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าถูกกี่ข้อ
ตอบได้สิบแปดข้อเรามั่นใจมากว่าสองข้อเท่านั้นที่เราผิดค่ะ
จริงป่ะ
พูดดังๆให้ข้างๆได้ยิน
เต็มที่ครับก็พยายามจำอะไรที่มันจำได้แค่นั้นแต่เสียอย่างเดียวจำพาสปอร์ตตัวเองไม่ได้
มันยาวอ่ะจำไม่มีทางได้หรอกพาสปอร์ตแต่ว่านะมีถูกไม่ไม่เยอะอ่ะสำหรับเราสองคนอ่ะมีถูกได้ประมาณนิดเดียวอ่ะ
ตอนแรกเขียนถูกแล้วตาก็บอกให้เขียนผิดเลยงง ตอนแรกก็ถูกแล้วอย่า พี่ถูกแล้วตาก็มาบอกว่าผิดตาก็สามแค่นั้นเองพี่ก็สี่
ไม่เป็นไร
แต่พี่จำแม่นเลยนะพี่ขอแก้ตัวนะถ้าตอบผิดไปพี่นั่งแถว บี สี่ พูดตรงนี้ว่าพี่ บี สี่ แต่ตั๊กบงกชมาบอกไม่ใช่ของหนูสิบสาม พี่ก็เลยกลายเป็นสิบสี่ก็เลยมั่วเลยแต่พี่คือ บี สี่ แล้วจะว่าพี่โง่นะพี่ไม่โง่
เกินครึ่งหน้ายี่สิบคำถามนี้เกินครึ่งใช่ไหมพี่ละ
ต้องเกินครึ่งครับ
เกินครึ่งแน่นอน
คำถามเนี่ยมันมันไม่ได้ยากจนเกินไปแต่ว่าเรา เราบางทีอาจจะจำตัวเลขไม่ได้
สาธุให้คนอื่น สิบลง เราสิบขึ้น โอเค
โอ้มีแช่งเขาด้วย
เอาขโมยเหรอ
และนี่เพียงด่านแรกนะครับกับ ยี่สิบ คะแนนแรกนะครับของคู่เข้าแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่ครับ ใครจะเป็นที่หนึ่งและได้หนึ่งล้านไปกับ Voyager วันนี้สวัสดีครับ
และท้ายนี้ขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับ Travel Guard ประกันการเดินทางต่างประเทศสำหรับการคุ้มครองตลอดการเดินทางสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์และรถยนต์โตโยต้า
รสชาติดีเมนูเด็ดครับ
บดบดบี้บี้
ก็เราซื้อไปแล้วไง
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ใช่
มันมีมันมีมันมีขนมปัง
อาตาซื้อแล้วไปกินคนเดียว
อันนี้ความแหละอันนี้มันน่าจะ
อามาเขาถือให้ก่อนไหม
ไม่ไหวแล้วกลัว
เพชรจ้าครับ สู้เพื่อ สุดที่รักครับ
Sorry, give me one hamburger. One, one, one. มันบอดบีบีขยำขยี้ก็กินได้แล้ว
แล้วแล้วไอ้เมนูลูกครึ่งอเมริกาอยู่ไหนอ่ะ
นั่นนะพี่ตรงไปเลย
เอา
ตรง แซนด์วิชเนี่ย
แซนด์วิชเนี่ย
เออ
ถูกไหมครับ
ลูกครึ่งอเมริกา
อ่านว่าอะไร
ผิดอีกแล้ว
ผิดครับ ไม่ใช่ครับ